ได้เมนูแล้วนะครับ เย็นนี้ หาอะไรกินดีกว่า กินได้ อันนี้ก็รั้วกินได้นะครับ ปลูกไว้ ข้างห้อง
ครับ ได้หนังมานะครับ ผมก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำมาต้มทิ้งไว้สักพักให้มันเปื่อยนะครับ ส่วนขี้เหล็กที่เราเก็บมาได้ เราก็ต้มทิ้งน้ำไปสักสองสามน้ำให้มันหายขมนะครับ เสร็จแล้วเอาใบยานางที่เราเก็บไว้มาคั้นน้ำ ต้มให้พอเดือดเราก็ใส่เครื่องแกงเราลงไปนะ เครื่องแกงก็มีตะไคร้ข่าใบมะกรูดนะเพื่อให้มันหอม เสร็จแล้วเราก็เอาขี้เหล็กเข้าใส่เข้าไป หนังก็ใส่เข้าไป พริกแกงให้ซื้อจากตลาดนะครับ อยากกินอะไรครับ รสดีผงชูรสก็ตามใจชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็แต่งหน้าด้วยใบมะกรูดและพริก พริกหอมครับ สีออกจะแดงๆเขียวๆนะเพื่อมันสีสันมันน่ากินนะ น่าดึงดูด ยังไงรสชาติก็จะหอมออกไปข้างบ้านแล้วนะครับ ต้องรีบกินแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะบ่น ขอบคุณครับที่รับดูรับชมนะครับ